วันนี้ผมจะมาแนะนำ แมปไททันที่เล่นในมือถือได้ง่ายๆนะครับ ก็เป็นแมปนี้เลยนะครับ โอเคเราเข้าไปดูในแมปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่อยู่ในแมปแล้วนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากด play ไปเลย ก็มันจะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานมาก โอเค ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ในแมปกันแล้วนะ เดี๋ยวผมกด โอเค เราไปเล่นกันเลย ปึ๊บ ให้คุณผู้ชมเดินมาตรงนี้เลยนะ นี่ เดินเข้ามาเลย รอแป๊บหนึ่ง มันจะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ พอเข้ามาในแมปแล้ว เดี๋ยวผมขอลดเสียงแป๊บนึง โอเค พอเข้ามาในแมปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ ปุ่มดาบตรงนี้คือฟันนะครับ แล้วก็ นี่ ถ้าคุณผู้ชมจะใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ คุณผู้ชมก็กดไปที่ จุดที่คุณผู้ชมจะไปเลย อันนี้คุณผู้ชมเห็นรูปตะขอตรงนี้ไหมนี่ โอเค มันจะยึดกันอยู่ใช่ไหม ให้คุณกดตรงนี้ โอเค มันก็จะปล่อย ปุ๊บ โอ้ย กดผิด กระโดด กระโดด เอ้ย ออกไม่ได้อะ เดี๋ยว โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแก๊สนะครับ นี่จุดเปลี่ยนแก๊ส ให้คุณผู้ชมกดตรงนี้เลยนะ นี่ มันก็จะเปลี่ยนแก๊สให้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองฆ่าไททันกันดูเลย ปุ๊บ เล่นง่ายๆนะครับ แบบนี้ เล่นไม่ยาก หันไททัน ปุ๊บ ฟัน อุ้ย ฟันไม่โดน ชึบ โอ้ย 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 ไม่โดน ไม่โดน หน้าจอมันจะหันมั่วนิดนึงนะ แบบนี้ ปุ๊บ โอ้โห โดนยากเหลือเกิน โอเค แตกปะ เราไปหาตัวอื่นกันดีกว่า นี่ตัวนี้ โอ้ ปุ๊บ โอเค แตก โอเคนะ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม นี่ ตรงนี้ ถ้าเราฟันโดนไททันนี่ มันจะหลอดตรงนี้ มันจะหายไปหลอดหนึ่งนะครับ และถ้าหลอดตรงนี้หายหมด ให้คุณผู้ชมกดตรงนี้เลยนี่ ที่เป็นรูปตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนดาบใหม่ให้เรา มันก็มีอยู่4อันนะ ถ้ามันหมดคุณผู้ชมก็ อุ้ย เดี๋ยวขอจัดการไททันก่อน ปุ๊บ โอเค แตก ถ้ามันหมดคุณผู้ชมก็ไปที่จุดเปลี่ยนแก๊สได้เลย ปุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เล่นง่ายมากนะแบบนี้ ปุ๊บ มาเลย นี่ มาที่จุดตรงนี้เลย นี่ แล้วคุณผู้ชมก็กดตรงนี้เลย เห็นไหม มันจะเอาดาบใหม่อีก4เล่มมาให้เรานะ โอเค ผมก็ขอมาแนะนำแมปแค่นี้แหละ มันก็เล่นง่ายๆนะ ใครที่คุณผู้ชมที่หาแมปไททันเล่นอยู่ในมือถือ ก็มาเล่นแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าผมพูดไม่ชัดหรือว่าอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะ ผมก็ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวกับหูฟังอันนึงในการอัดคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และใครที่อยากให้ผม ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะ โอเคครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย